สิเฮ็ดประมาณจัก50โล ต้ม50โล
นี่นะคะ ขั้นตอนแรกในการทำน้ำอ้อยนะคะ หลังจากที่เราตัดอ้อยมาแล้วนะคะ เราต้องมาทำอะไรต่อนี่พ่อ
เลาะคิวมัน
ฮะ
เลาะคิวอ้อย
เราเกี่ยวอ้อย
ที่มัน
นี่นะคะ นี่ตามที่พ่อทำเลยนะคะ
เป็นคิวเนี่ยมันเวลาเขา เครื่องหีบมัน นั่น เลยเลาะคิวมันบ่ต้องไปขูดผิวมันหรอก
อ้าวครั้งที่แล้วเห็น
ครั้งที่แล้วขูดผิวมันเสียเวลา <laughs> ขั้นตอนการทำเพราะว่าเขาบ่ไปคั่นน้ำไหม แต่คั่นน้ำมันต้องขูดผิว คั่นน้ำไปขาย น้ำอ้อยสดอันนี้เป็นน้ำอ้อยต้ม ทำ เป็นก้อน นะ เอาเวลาเขารีดเขาหยังเอาขี้ดินขี้ฝุ่นออกไปเสร็จแล้ว ตอนมันมีดินมีหยังนั่นไงขูดผิวมัน อันนี้ขูดอันออกเบิดคือแต่เขาไปต้มขายน้ำอ้อยสดมันก็ เสียเวลาแล้ว
นี่นะคะ อ้อย <coughs> รู้สึกเริ่มมีรากขึ้นแล้วนะคะ ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> แต่ดวงผู้เชี่ยวชาญ
นี่ทำมาเป็นปีหนึ่งดิ
อันนี้ก็จะเป็นโรงเลี้ยงใหม่นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้ว หลังจากที่เราได้อ้อยมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการหีบเอาน้ำเพื่อที่จะไป เคี่ยวเป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ เห็นไหม ก็เข้าไปอย่างนี้ แล้วน้ำก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะกรอง
ครับ
นี่ คนทำอยู่นี่
ปีนี้มันไม่ได้ขูด
ก็ใส่
ไม่มีเวลา ที่ดีกว่า
เปลือกก็อย่างนี้นะคะ เปลือกแล้วก็สามารถเอาไปทำฟืนได้นะ เราก็จะเติมฟืนเข้าไปนะคะ
ฟืนต้นนี้มันก็บ่เปลือง
แล้วก็รอให้มันเดือด
รอมันเดือดก็กลับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ
บ้านยาย
นี่นะคะ เราก็รอให้มันเดือดนะคะ เดือดเสร็จแล้วเราก็ตัก ก็ใช้กระชอนเนี่ยนะคะ ตักฟองออกไป รอค่ะ รอต่อไป อันนี้น่าจะประมาณ50กิโล อ้อย50โลนะคะ ก็จะได้ประมาณ50ก้อนประมาณนี้แหละ เพราะมันจะใช้ก้อนละ1โลนะคะ
โทรศัพท์ผู้ใดดังเต้นๆ
แล้วเราก็รอต่อไปนะคะ
ก็จะได้ขายแล้ว
นี่นะคะ เราก็ตักเวลามันเดือดแล้วเราก็ตักฟองไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงในการต้มเสร็จนะคะ นี่ตัดเราทิ้งไป
2 ชั่วโมงกว่า ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า
คร่าวๆก็ประมาณนั้นนะคะ กว่าจะได้มา1ก้อนนี่ก็โอ้โห ใช้เวลานานมาก ตักไปเรื่อยๆเลยนะคะ จากที่เราต้มไปได้ระยะหนึ่งมันก็จะเดือดเดือดมากขนาดนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็คอยตักฟองออกไปเรื่อยๆ หลังจากผ่านมาสักพักใหญ่ๆนะคะ ก็จะขึ้นฟองประมาณนี้เลย เดือดขนาดนี้ใกล้แล้วนะ
อีกนเดียว
อ้าวเหรอ
ประมาณ1 ชั่วโมง นี่ก็จะเริ่ม
อันนี้อีกเตาหนึ่งนะคะ เราทำ2เตาพร้อมกันเลย
ก็นั่นก็ปูมขึ้นปูมขึ้นเลย
นี่นะคะ ก็จะเริ่มเดือด
นี่ก็ล่าง
เราก็เตรียมนะคะ หลังจากที่แบบใกล้แล้วเราก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับบล็อกน้ำตาลนะคะ ล้างทำความสะอาดไว้นะคะ อันนี้ก็ทำเอง
ถ้าบ่มีก็เอาท่อซีซีตัดกันลงก็ได้
นี่ อันนี้ก็ทำเองนะคะ
ก่อนจะเอาอันน้ำอ้อยใส่หามบ่ให้นี่แห้งให้มันเปียกๆอยู่ก็แต่มันสิติด
นี่นะคะ
ขวมไว้ก่อน
ต้องให้มีความชื้นนะคะ แล้วล้างเสร็จเราก็คว่ำไว้
โอ้โหปุ่มแล้ว
นี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ตะกร้าครอบไว้นะคะ กันแบบไม่ให้มัน เห็นไหม พอครอบเสร็จก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ กันมันเดือดล้นกระทะนะคะ กลิ่นน้ำอ้อยเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มหอมแล้ว ก็จะอย่างนี้
ไม่ติ้งไว้
แล้วก็หา
เนี่ยเห็นว่ามันก็เริ่มสิปูมขึ้นปูมขึ้น
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม
เป็นกระแสมันหน่อยมันอาจจะหล่นออกไปอีกนิดนึงแต่ว่าต้องคอยแกะขางมัน แกะฟองขางมัน
ถ้าเดือดขนาดนี้อีกสักพักหนึ่งพัก เราก็น่าจะได้แล้วนะคะ
พักใหญ่ๆเลยล่ะ
พักอีกพักใหญ่ๆเราก็จะได้แล้วนะคะ
เห็นว่ามันจะเริ่มขึ้นปูมออกมาพี่แล้ว แต่ว่าใส่อันนี้หล่นออกเบิดกระทะไปสิ มันบ่ให้ ต้องครอบแต่บ่ครอบนี่สิหล่นออกเบิดไปสิ
เริ่มแล้วนะคะ นะ
ในของกระทะมันสะอาดตัวมัน มันโป่งเลย คิดว่าอย่างนี้ในช่วงนี้ถามว่าอย่างนี้จากนี้ในช่วงไหน
ช่วงนี้เราต้องคอยดูแลนะคะ
ช่วงมื้อนี้บ่เป็นหยังนี่ เหลือแต่น้ำตาล
อันนี้ใกล้ได้แล้วนะคะเนี่ยเราต้องพยายามตีฟองให้มันแบบ ให้มันอะไรอะ
มันแตก
ให้มันแตกฟองนะคะ อันนี้คือเป็นน้ำตาลหมดแล้วนะคะ เรารอแค่ว่ารอมันใกล้เวลาเซตตัว นี่ ต้องให้ฟองมันลดลงหรือว่าตรงเนี้ยมันจะเหลือประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ ก็น่าจะใช้ได้แล้ว อันนี้จากการศึกษาและการทดลองมาผิดถูกนะคะ 1 ปี
เอาใจยังแก่ถึงต้องหล่น
มันกระทะมันหน่อยสิดอกกระทะใหญ่กับอันนี้มัน ต้องให้มันสูงพี่ มันบ่ได้คนเพราะมันจะปรุงขึ้นมาเลยนะ อันนี้มันหล่นจากนี้ขึ้นไปเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ ตอนนี้ละ
ไอ้ตัวนี้กระทะเราเล็กนะคะ ถ้าเกิดว่ากระทะใหญ่กว่านี้ก็คือเราไม่ต้องมาคนนะคะ ก็ปล่อยให้มันนี่ไป แต่ว่าอันนี้เราใช้กระทะเบอร์ 20 มันก็เลยเล็กไปสำหรับตัวนี้นะคะ นี่เราก็จะต้องพยายามคน ไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่อย่างนั้นตัวนี้มันจะล้นนะคะ ต้องพยายามตีไปเรื่อยๆ ตีให้ฟองมันยุบลงหน่อย ไม่งั้นมันจะล้นกระทะนะคะ
อันนี้ยังหล่นอยู่สิ
เนี่ย อันนี้คือแบบ น้ำตาลเราอ่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ อันนี้ที่เหลือก็คือจากที่เราต้มตรงนี้นะคะ ที่จะเห็นความแตกต่างกันระหว่างกระทะนี้กับกระทะนี้ คือกระทะนี้ก็คือเราต้มไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราก็จะย้ายเตามาเป็นเตานี้แทนนะคะ
ลวกไว้ ไปเอาไว้อยู่จ้ะ
<laughs> เราต้องคอยดูนะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยค่ะ ขั้นตอนเนี้ย
กระทะมันเล็ก
เพราะว่ากระทะของเราเล็กนะคะ
เห็นบ่ล่ะ นั่นนี่มันเล็ก
แต่ถ้าคนไม่มีตัวนี้นะคะ ไม่มีตะกร้าครอบตัวนี้เราคือช่วงนี้เราต้องคนอย่างเดียวเลยนะคะ ใช่ไหมพ่อ
แค่นี้ก็ยัง
นี่นะคะเห็นไหมแค่นี้ของเรายังล้นเลย แล้วเราคนไปเรื่อยๆนะคะฮะ
ถอดกระถอดก็ได้เลย ถอดได้นี่บึ้มบั่มเลยนี่แต่ที่คนมาทันวันน่ะ
นี่เราต้อง
ยอมเสียตรงนั้นไป
นะคะขณะนี้เรายังจะเอาไม่ทันเลย เนี่ยนะคะ โอ้ยน่าเสียดายจังเลยนี่ล้นไปเยอะเลย อันนี้คือน้ำตาลล้วนๆเลยนะคะ ที่เห็นเนี่ย เพราะว่าน้ำเราได้ผ่านการต้มไปหมดแล้ว ก็จะเหลือน้ำตาลอย่างเดียวเลย
เอาไหนแต่ห้อง ห้องไหนเป็นยังไงวะ
นี่ตามมันหล่นนี่ก็หล่นด้วยนี่
ได้ยังพอ
จ่อแล้วจ่อแล้ว
นี่ใกล้แล้วนะคะ
ยังหายหลังหันเนี่ย กำลังบุบบับบุบบับแล้ว
ใกล้เดิมใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ
ถอดได้ไหม บ่ได้
ยัง
จะหล่นด้วย
อ้าวหลอกกันนี่นะ ได้แล้วนี่ นี่ได้แล้วนะคะ
เริ่มไหนแล้ว เต็มต้ม
คนแล้วก็ตวัดเข้านะคะ
สังเกตนี่แต่คำว่าท่านไหนที่มันจะ
นี่ ขั้น เราต้องสังเกตดูนะคะว่าถ้าเกิดยังไม่ได้นะ
ที่
ยังไม่ได้ที่อ่ะ มันก็ยังจะเป็นน้ำแบบ
ไหลออก
เป็นน้ำไหลเลยนะคะ มันก็จะยังแบบยังไม่หนืดอ่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เราก็คนไปเรื่อยๆ
คน เรื่อยๆ ไปเศร้าหรอกช่วงนี้จนกว่าจะได้ข้าวเดียวก็ได้แล้วอีกบ่ทันรู้ เห็นว่าสังเกตมันจะเรื่องนี้
น่ะ เอาใหม่อีกทีป่ะ
ฮะ
นี่นะ นี่นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ที่นะ อันนี้นะคะ ที่เขาเรียกผุดปลาหมอนะคะ ใกล้ได้ที่แล้วอย่างเงี้ย อีกแป๊บหนึ่งก็จะได้ที่แล้ว
ลงมาเกิน 10 นาที
น่าจะประมาณอีก10 นาทีก็น่าจะได้แล้ว อันนี้คือเป็นเราถ่ายให้ดูขั้นตอนแบบง่ายๆนะคะ ทำแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ เราไม่ได้ทำเป็น นี่ทำกินเอง ทำเองใช้เองขายเองอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปลอดสารเราไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรเลย
อันนี้
หอมหวานอร่อยนะคะ
100%
แล้วก็เป็นน้ำตาล100%เลยนะคะ
เพราะว่า
เราไม่ผสมอะไรเลย
เราไม่ได้ผสมแป้ง
เนี่ยที่เรียกเขาผุดปลาหมออะไรเนี่ยเขาเรียกประมาณนั้น
แต่บุ๊บบับบุ๊บบับเลย
นี่ไงเห็นไหมทุกคน ประมาณนี้เลย
เริ่มเหนื่อยใช่ไหม
เนี่ยค่ะ
เริ่มติดกับเริ่มติดแต่พี่ละ
นะ
ก็ติดแต่พี่ไหม
อ๋อ
เริ่ม
นี่เห็นไหมคะ
เนี่ยไม่เห็นหรอมันเลย
พอต้องไปอยู่ฝั่งโน้นเนี่ย
ไม่ก็ได้เดี๋ยวปรุงเนาะ ก็เห็นนะก่อนบ่ได้นั่นปะนั้นเนาะ
นี่อีกแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยเห็นไหมความหนืดความข้นมันก็จะเริ่มข้นมากแล้วนะคะ ช่วงนี้คือไปไหนไม่ได้เลยนะคะ เราต้องคนตลอดเวลา
เอานั่นว่างกูไปแดงเห็น
อันนี้คือได้แล้วนะคะ ดูใหม่อีกทีนึงค่ะ นี่แบบนี้คือได้แล้วนะคะ อ้าวอันนี้คือได้แล้วนะทุกคน นี่ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการนี่แหละ หลังจากนั้นเราก็จะต้องมาคนอย่างนี้อีกนะคะ
แต่มันเป็น
นี่นะคะสีก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้ว
มันเริ่มขอบมันก็เริ่มเนืดเนืดขึ้นเนืดขึ้น แล้วน่าจะก้นไปติงเลย
นี่ไง ชิม หวานหอมอร่อย
ของธรรมชาติ100%นะ
ไปว่าไม่รู้เนี่ยว่าโอ้โห
เอาคน
ตอนที่เรากวนนะคะ เราก็ นี่ แล้วก็ต้องเตรียมบล็อกไว้นะคะบล็อกก็ต้องแบบว่า ชุบน้ำให้หมาดๆนะคะ เวลาเคาะมันก็จะได้เคาะง่ายๆนะคะ ไม่ติด อันนี้นะคะ แล้วก็เคาะไป เปลี่ยนคนกวนนะคะ
สามมื้อ
นี่เห็นไหม
เริ่มกินน้ำอ้อยแล้ว
ได้แล้วนะคะ นี่เราก็หยอดตามบล็อกเลยนะคะ
พอแล้วนี่เจ้
ซอยหยอดไปเลย เราก็หยอดให้เต็มบล็อกไปเลย
เอาอันนั้น เอาไม้มาสิ
ไม่ยัง
ไม้อัน มาห้องอันนี้
นี่นะคะ ขั้นตอนการหยอดนะคะ
โอ้
หยอดไปเรื่อยๆนะคะ
แต่พอมันหล่นโอ้แม่มันมีแหงด้วย แต่ โอ้ข้างหลังก็แหงปีน แต่บ้าตีแหงไปเลย
ลมแห้งไง
ที่ไหนมันเป็นมาอย่างนี้เขาเดี๋ยวไปแหงเนี่ย เธอจะแตะเบิ่งเดียวเตี้ยมัน
นี่นะคะใกล้แล้ว แข็งเริ่มแข็งแล้วนะคะ เนี่ย
ยังไม่ถึง5 นาทีเลย
รอเย็นแล้วก็ เคาะออกจากบล็อกได้เลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็อย่างเงี้ยเลยเคาะ หมดแล้ว เซ็ตตัวเรียบร้อยนะคะ
ออกบ่ออก
อันที่ไหนบ่ออก
เรียบร้อยนะคะ
เนี่ย
ลืมอันนี้
ไอ้กล้องอะเหรอ
เออกล้องหอย
หลังจากนี้เสร็จเราก็แพ็คใส่กล่อง พอดีเป๊ะ
บอกแม่เก็บเอา